สวัสดีครับ วันนี้มีพันไม้อีกชนิดหนึ่งนะครับ มาให้ชมกันนะครับ ดูครั้งแรกทราบเลยไหมครับว่านี่คือดอกอะไรนะครับ อันนี้คือดอกฟักข้าวครับ ฟักข้าวก็เป็นไม้ท้องถิ่นของบ้านเรานะครับ พบได้ในป่าครับ ผลของฟักข้าวนำมาเอามาใส่ในข้าวนะครับ มาใส่ข้าวหุงข้าว ผลเวลาสุกลูกสีแดงๆนะครับ เอามาทำน้ำดื่มได้นะครับ มีประโยชน์ต่อร่างกายมากมายนะครับนี่ฮะเอาละครับ นี่คือดอกฟักข้าวครับ เอาขึ้นมาดูหน่อย ฟักข้าวนี่เป็นไม้เลื้อยนะครับ ผมก็ปลูกเอาไว้ ริมรั้วครับนี่ฮะมันก็เลื้อยขึ้นมานะครับนี่ฮะมาข้างบนนี้นะครับ จะมีอีกนะฮะอีกสองดอก นี่ครับ นี่เป็นดอกฟักข้าวอีกสองดอกนะครับที่ให้เห็นฮะอย่างที่บอกว่ามันมีเกสรอยู่ข้างในเหลืองๆนะครับ แล้วก็ข้างในนี้จะมีจุดดำอยู่สามจุดนะครับนะฮะให้เห็นนะครับ ฟักข้าวเนี่ยนะครับ มีต้นตัวผู้ตัวเมียนะครับ เขาบอกให้สังเกตที่ใบ ถ้าใบเว้าเยอะๆนะครับ อย่างนี้นะครับ น่าจะเป็นต้นตัวผู้นะครับ ต้นตัวผู้ก็คือว่ามันจะไม่ออกผลนะครับ ออกแต่ดอกไม่มีผลนะฮะลองมาดูข้างล่างนี่ฮะ มาดูใบนะครับ ถ้าผมจำไม่ผิดต้นนี้น่าจะเป็นต้นตัวผู้นะครับ ตอนที่ปลูกเนี่ยฮะ ตอนที่เราเพาะเมล็ดนี่เราจะเห็นชัดนะครับว่าใบมันจะเว้ามากเลยนะครับเนี่ยฮะแล้วต้นตัวเมีย ต้นตัวเมียเขาบอกว่าใบมันจะเว้าน้อยนะครับ นี่ผมไปเก็บต้นตัวเมียมานะฮะนี่ฮะฮะเห็นใบไหมฮะนี่วะเทียบกับไอ้ตัวนู้นมาดูลักษณะใบนะครับ ใบของอันนี้เป็นของต้นตัวเมียนะฮะนี่จะเว้าน้อยหน่อยนะครับ กับต้นตัวผู้ที่อยู่ข้างหลังนั่นนะฮะให้เห็นลักษณะนะครับนี่ฮะ จริงๆแล้วอันนี้ไม่รู้ว่าจริงหรือไม่จริงนะฮะต้องรอดูต่อไปนะครับว่า ต้นที่เราเห็นดอกนี่นะครับ มันจะติด ผลหรือเปล่านะครับ ต้อง รอดูต่อไปนะครับ ก็ กดติดตามนะครับ จะได้ทราบว่า ต้นนี้เป็นต้นตัวผู้จริงๆตามที่เขาบอกหรือเปล่านะครับ